เห็นราคาแรมช่วงเนี้ยตกใจไหมครับเพื่อนๆ ชัดขนาดนี้เราคงไม่ได้คิดไปเองแน่นอนนะครับ ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ตอนนี้คือขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ และถ้าเปรียบให้มันดูหนักกว่านั้นอีก ก็ลองเทียบกับทองดูก็ได้ฮะ ในช่วงเวลาเดียวกันครับ ราคาทองที่ก่อนหน้านี้มันดูพุ่งๆอะฮะ มันขึ้นมาที่ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากแล้วนะครับ แต่แรมนี่สิฮะ พุ่งมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทำให้มันกลายเป็น commodity ที่พุ่งเร็วที่สุดในโลกอย่างหนึ่งเลยทีเดียว อารมณ์แบบว่าใครลงทุนถือ DRAM ไว้เนี่ย จัดว่าเป็นทางเลือกที่ดีกว่าทองซะอีกนะครับอ้อและอันเนี้ยยังไม่จบนะครับ ราคาที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่เนี่ยฮะ มัน Impact ฝั่งผู้ผลิตหรือว่าแบรนด์แรมต่างๆไปแล้ว แต่ว่ายังมาไม่ถึงผู้บริโภคแบบเต็มตัวนะครับ ทาง Tom's Hardware บอกครับว่าอาจจะใช้เวลาหลายเดือนเหมือนกันครับ กว่าผู้บริโภคจะได้เห็นราคาจริง คร่าวๆก็คือในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย เพื่อนๆอาจจะได้เห็นราคาแรมของ DDR5 แล้วก็ Module LPDDR5X เนี่ยขึ้นไปอีกเท่าตัวเลยครับ ว่าแต่สาเหตุอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะฮะ แน่นอนครับพริพรี เอ ไอ เหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มาป่วนตลาดการ์ดจอไปแล้ว ตอนนี้ความต้องการมหาศาลของเขาก็กำลังมาป่วนตลาด Memory ต่อ และไอ้คำว่า Memory ในที่นี้ไม่ใช่แค่ DRAM อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีอยู่ในแทบทุกอุปกรณ์เลยฮะ การ์ดจอก็มี วี RAM ซึ่งก็เป็น Memory เอส เอส ดี ก็จัดว่าเป็น Memory มือถือสมาร์ทโฟนต่างๆ ก็ต้องใช้ Memory เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับ เตรียมรับแรงกระแทกได้เลยนะครับ มีผลกระทบกับสินค้า tech ทุกอย่างแน่นอนฮะ